สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนมวยที่ติดตามมวยไทยยุคใหม่นะครับ วันนี้ครับเป็นการพรีวิวและเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยครับประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกห้า ครับถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอส ดี ครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีครับถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาณ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับคู่มวยครับประกอบไปด้วยคู่ที่หนึ่งครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครับครั้งที่สิบรอบน็อกเอาท์ครับระหว่างจอมใจนักสู้ยิมครับพบกับเพชรนำชัยเกียรติกาเซมครับ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ คู่ที่สองครับเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครับครั้งที่สี่เป็นการพบกันระหว่างวัชรชัยแดงเขาทรายครับพบกับพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์คู่ที่สามครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการชิงแชมป์ว่างครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ เป็นการพบกันระหว่างเพชรสมหมายสอสมหมายพบกับอิทธิพลสิงห์มาวินครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ และคู่ที่สี่ครับเป็นคู่ปิดท้ายเป็นการพบกันระหว่างอเล็กยอดยุทธมวยไทยพบกับแรงฤทธิ์ปอพิคเนตครับ วิเคราะห์วิจารณ์คู่มวยคู่ที่หนึ่งครับระหว่างจอมใจนักสู้ยิมพบกับเพชรนำชัยเกียรติกาเซมครับสำหรับจอมใจนักสู้ยิมครับเป็นมวยประเภทมวยซ้ายครับเป็นมวยขาแรกขาลุยครับประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับหัวจิตหัวใจนี่ถือว่าดีครับผ่านมวยผ่านกระดูกมวยมาค่อนข้างโชคโชนครับสำหรับสามฟอร์มหลังครับก็มีชนะคะแนนจอมเดชจิตเมืองนนท์ครับที่เวทีมวยศึกจ้าวมวยไทยชนะน็อกยกที่สองครับฟ้าประธานเดชเพชรสีทองครับที่เวทีมวยศึกจ้าวมวยไทยครับและฟอร์มล่าสุดครับและฟอร์มล่าสุดครับแพ้น็อกยกที่สาม โนนิสสันภูเก็ตไฟท์คลับครับที่ศึกจ้าวมวยไทยครับ ปัจจุบันครับเจ้าตัวก็เก็บตัวซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนักสู้ยิมครับส่วนวันนี้ครับคู่ชกเพชรนำชัยเกียรติกาเซมครับเป็นมวยฝีมือเป็นมวยซ้ายครับเป็นมวยที่โด่งดังในโซนภาคใต้ครับเป็นมวยประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายครับวงในมีลูกปัดขาครับครับอาศัยหลักอาศัยเหลี่ยมครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าพอใช้ได้ครับสำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับส่วนตัวก็ยังชอบไปที่จอมใจนักสู้ยิมครับวันนี้ดูว่าหัวจิตหัวใจครับจะดีกว่า แล้วก็นักมวยก็ชกในศึกจ้าวมวยไทยค่อนข้างบ่อยครับเป็นมวยที่ถูกตลาดครับถูกถูกโฉลกกับศึกจ้าวมวยไทยครับซึ่งเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเป็นเวทีที่มีค่อนข้างขนาดเล็กครับผมมองว่ามวยที่เดินทำครับจะมีโอกาสในการชนะมากกว่าครับและก็เสียงเชียร์ครับจะมีส่วนที่ช่วยให้มวยที่ตัวเล็กกว่าหรือว่ามวยที่เป็นมวยสไตล์เปิดเกมครับมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาชนะค่อนข้างสูงครับคู่นี้จึงชอบไปที่จอมใจนักสู้ยิมครับสำหรับคู่ที่สองครับเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครับครั้งที่สี่เป็นการพบกันระหว่างวัชรชัยแดงเขาทรายพบกับพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์สำหรับวัชรชัยแดงเขาทรายครับเป็นมวยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นมวยเข่าครับจากจังหวัดกำแพงเพชรปัจจุบันครับเจ้าตัวเก็บตัวซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ครับชื่อเดิมของเจ้าตัวครับก็คือสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณครับหรือว่าวัชระเล็กสิทธิ์ครูดำครับหรือวจักรวุฒิครับ เป็นมวยเข่าครับแต่ว่าเจ้าตัวจะมีแข้งซ้ายที่ค่อนข้างรวดเร็วค่อนข้างฉลาดครับและก็ค่อนข้างที่เตะหนักครับหัวจิตหัวใจนี่นักมวยถือว่าทำได้ดีครับเป็นมวยที่มีชื่ออีกคนหนึ่งครับเพราะว่าช่วงหนึ่งครับแกเป็นมวยรองแล้วก็สามารถชนะมวยที่เป็นมวยที่เป็นมวยต่อได้ค่อนข้างหลายคนครับในช่วงนั้นครับซึ่งเจ้าตัวก็ถือว่าฮอตอยู่ในช่วงหนึ่งสำหรับสำออยน้อยหรือวัชรชัยครับสำหรับสามฟอร์มหลังครับก็มีชนะคะแนนเพชรศรีนินชอไทยเศษครับที่ศึกสธนพลครับ แพ้คะแนนเดชทรงวุฒิศิษย์ดรชาญชัยครับที่ศึกจิตเมืองนนท์และฟอร์มล่าสุดครับแพ้คะแนนเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองครับที่ศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับส่วนคู่ชกวันนี้ครับพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมครับสำหรับพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมครับเป็นมวยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายจากจังหวัดสงขลาปัจจุบันครับเจ้าตัวซ้อมมาที่ค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมครับเป็นมวยซ้ายประเภทสูงยาวครับเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในครับก็มีลูกขวางค้ำแทงครับเข่าเจ้าตัวนั้นค่อนข้างแหลมนะครับและก็วงในครับมีลูกปั้มรัดฟัดตีครับมีลูกเข่ากระทุ้งหรือว่าเข่ายัดไส้นะครับที่ค่อนข้างรุนแรงครับและยังมีอาวุธลับครับก็คือเพลงศอกนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ค่อนข้างทำได้ดีครับสำหรับสามฟอร์มหลังของเจ้าตัวครับก็มีชนะน็อกยกที่สี่ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ครับ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับชนะคะแนนนนทชัยจิตเมืองนนท์ครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ และฟอร์มล่าสุดครับแพ้คะแนนจอมโหดเจพาวเวอร์ลูฟภูเก็ตครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเช่นกันครับสำหรับคู่นี้ครับ ทางด้านวัชรชัยครับเป็นมวยประเภท ซ้ายฝีมือครับบวกเข่าครับส่วนเพชรพฤหัสครับเป็นมวยซ้ายฝีมือเช่นกันครับบวกเข่าเช่นกันครับ คู่นี้ครับน่าจะเป็นมวยอีกคู่หนึ่งครับที่ชกแล้วน่าจะสูสีคู่คี่กันครับสถานการณ์น่าจะพลิกไปพลิกมาครับในวันนี้ครับผมยังซื้อไปที่ความสดนะครับของพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมนะครับวันนี้ดูว่าเจ้าตัวครับมีความสดของร่างกายที่มากกว่านะครับและก็เป็นนักมวยที่อายุยังไม่เยอะครับส่วนสูงวันนี้ก็ดูแล้วไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับเป็นมวยจากทางใต้ครับจากจังหวัดสงขลาวันนี้ดูว่าจังหวะฝีมือครับและก็เพลงศอกครับวันนี้ดูว่าน่าจะผ่านได้ครับวันนี้จึงชอบไปที่พฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมครับวันนี้จะอาศัยจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในก็จะมีเข่ากระทุ้งแล้วก็มีเข่ายัดไส้ครับเผลอๆก็จะมีลูกฟันศอกครับวันนี้ดูว่าน่าจะชนะไปได้ครับสำหรับพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมครับ ส่วนคู่ที่สามครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการชิงแชมป์ว่างครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรสมหมายสอสมหมายพบกับอิทธิพลสิงห์มาวินครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับสำหรับเพชรสมหมายสอสมหมายครับเป็นมวยอายุยี่สิบสี่ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรครับเป็นมวยขวา จากจังหวัดลำพูนครับปัจจุบันเจ้าตัวซ้อมมาที่จังหวัดลำปางนะครับและในอดีตครับเจ้าตัวก็เคยเป็นแชมป์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับถ้าพูดถึงเพชรสมหมายครับหลายคนก็คงรู้จักครับทุกสายศึกครับรู้จักเพชรสมหมายเป็นอย่างดีครับเป็นมวยประเภทฉลาดครับโด่งดังมาตั้งแต่เด็กๆครับและก็ได้ชกรายการเงินล้านมาค่อนข้างมากค่อนข้างบ่อยครับสำหรับเพชรสมหมายเป็นมวยที่มีจังหวะฝีมือค่อนข้างดีครับเตะขวาต่อยขวาครับฉลาดออกอาวุธครับเป็นมวยจังหวะสองจังหวะสามครับถ้าคู่ต่อสู้เผลอครับก็มีลูกศอกลูกหมัดครับแล้วก็มีวินาทีทองครับหัวจิตหัวใจถือว่าสอบผ่านครับข้อเสียมีอย่างเดียวครับก็คือการซ้อมอาจจะไม่ได้ซ้อมในค่ายมวยที่เป็นค่ายมวยค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานนะครับสำหรับสามฟอร์มหลังของเพชรสมหมายครับก็มีแพ้คะแนนโชคเพิงฤทธิ์พอหลักบุญครับที่ศึกสอธนพลชนะคะแนนอิทธิพลสิงห์มาวินคู่ต่อสู้วันนี้ครับ ที่ศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับและก็ฟอร์มล่าสุดครับเจ้าตัวมาแก้มือ ชนะคะแนนโชคเพิงฤทธิ์พอหลักบุญ ที่ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับเวทีมวยราชดำเนินครับ ซึ่งล่าสุดครับเจ้าตัวชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับสำหรับเพชรสมหมายครับวันนี้ก็ เพิ่มน้ำหนักมา เจ็ดปอนด์ครับในการที่มาชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์สำหรับคู่ชกครับอิทธิพลสิงห์มาวินครับสำหรับอิทธิพลสิงห์มาวินครับอายุยี่สิบปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายจากจังหวัดสงขลาครับปัจจุบันครับเจ้าตัวซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยค่ายใหญ่และก็ค่ายมาตรฐานครับก็คือค่ายมวยสิงห์มาวินครับเป็นมวยประเภทมวยฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับวงในครับในค่ายมวยสิงห์มาวินครับก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับสำหรับวงในครับสำหรับวงในครับมีลูกปั้มรัดฟัดตีครับมีลูกแทงเข่ามีลูกปัดขาครับที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง ปลายยกสี่ยกห้าครับไม่มีหมดแน่นอนนะครับสำหรับค่ายมวยสิงห์มาวินครับเป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะแรงปลายครับทำนักมวยได้ออกมาค่อนข้างดีเกือบทุกคนครับ สำหรับสามฟอร์มหลังครับก็มีแพ้คะแนนเพชรสมหมายสอสมหมายครับที่เวทีมวยศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับชนะคะแนนสิงห์อุดรอวุธอุดรครับ ที่ศึกสิงห์มาวินครับและฟอร์มล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรทวีข้าวหอมมะลิตากล้วยไม้ครับที่ศึกจ้าวมวยไทย เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับสำหรับคู่นี้ครับสำหรับเพชรสมหมายนะครับก็เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาเป็นมวยที่โด่งดังมานานครับและก็เป็นมวยที่ชกฉลาดครับชกกับใครแล้วไม่ค่อยเสียเปรียบครับเพราะว่าเจ้าตัวมีชั้นเชิงมีหลักมีเหลี่ยมครับถ้าหากว่าตามคู่ต่อสู้ครับเจ้าตัวก็มีวินาทีทองครับมีจังหวะต่อยหมัดครับแล้วก็มีลูกเตะนะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นค่อนข้างที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีครับส่วนอิทธิพลครับก็เป็นมวยฝีมือเช่นกันครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่ว่ามีลูกเข่ามาเสริมครับและก็ได้ซ้อมในค่ายมวยที่มาตรฐานครับ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับส่วนตัวก็ยังชอบไปที่มวยที่เคยชนะมาแล้วก็มวยที่เคยโด่งดังมานะครับอย่างเพชรสมหมายสอสมหมายครับวันนี้ดูว่าน้ำหนักจะไม่มีผลอะไรครับน่าจะสามารถใช้จังหวะฝีมือครับเตะต่อยและก็จังหวะบิดเหลี่ยมบิดทรงครับจังหวะสองจังหวะสามวันนี้ดูว่าเพชรสมหมายน่าจะสามารถชนะได้ครับและก็อีกเหตุผลหนึ่งครับมวยชิงแชมป์นี่ มวยที่เป็นมวยฝีมือค่อนข้างที่จะได้เปรียบครับเพราะว่าเขาจะวางแผนมาค่อนข้างดีแล้วก็คอยเก็บกันคอยบังอาวุธครับไฟนี้เพชรสมหมายอาจจะออกน้อยครับแต่ว่าอาจจะออกเน้นแล้วก็สามารถเบียดแซงชนะคะแนนไปได้ครับชอบที่เพชรสมหมายสอสมหมายครับแล้วก็มวยคู่ที่สี่ครับเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับเป็นการพบกันระหว่างอเล็กยอดยุทธมวยไทยครับพบกับแรงฤทธิ์ปอพิคเนตครับพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์ครับเป็นมวยเล็กๆครับสำหรับอเล็กครับเป็นมวยประเภทเปิดเกมครับเป็นมวยจากต่างประเทศครับแล้วก็ล่าสุดก็เจ้าตัวก็ได้ชกในเวทีมาตรฐานนะครับ ก็คือเวทีมวยราชดำเนินเป็นการแพ้คะแนนขุนเดชนะครับสำหรับฟอร์มล่าสุดของอเล็กครับ เป็นมวยประเภทเปิดเกมครับเป็นมวยขวาครับเตะต่อยครับแต่ว่ามวยฝรั่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นมวยที่ไม่ค่อยชอบลูกศอกนะครับถ้าหากว่าเจอคู่ต่อสู้ที่เป็นมวยศอกนะครับก็มีโอกาสที่จะชนะมวยฝรั่งค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับคู่ต่อสู้วันนี้ครับแรงฤทธิ์ปอพิคเนตครับเป็นมวยจากค่ายสอโชคมีชัยครับเป็นมวยเข่าที่เป็นมวยแข็งแรงครับ วงในก็มีลูกปั้มรัดฟัดตีครับวงนอกก็มีจังหวะเตะต่อยครับแต่ว่าหลักๆแล้วเจ้าตัวจะเน้นไปที่เข่านะครับเป็นมวยเข่าที่กำลังร้อนแรงแล้วก็โด่งดังมาในช่วงนี้ครับ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับส่วนตัวมองว่า อ่ามวยฝรั่งครับถ้าไม่ดีจริงครับเขาคงไม่ให้มาออกรายการทีวีนะครับวันนี้ดูว่าอเล็กครับจะใช้ความขยันครับเตะต่อยแล้วก็ทำคะแนนคู่ต่อสู้นะครับวงในก็น่าจะสู้เข่าครับวันนี้ดูว่าอเล็กครับจะแรงกว่าครับแล้วก็ตัวใหญ่กว่าสูงกว่าวันนี้จะอาศัยร่างกายครับสามารถบดเบียดแล้วก็สามารถชนะคะแนนไปได้ครับชอบไปที่อเล็กยอดยุทธมวยไทยครับ ครับและนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์นะครับของทีมงานมวยไทยยุคใหม่นะครับก็ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับมวยไทยยุคใหม่ก็การลงคลิปต่อจากนี้นะครับเราก็จะลงคลิปในช่องหลักของเรานะครับก็คือมวยไทยยุคใหม่นะเพื่อที่จะไม่ให้ท่านผู้ชมนะครับสับสนนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe พวกเราดังเช่นเคยครับมวยไทยยุคใหม่ขอบคุณครับ